สวัสดีบัว
สวัสดีแป๊บนึงนะยุ่งอยู่กำลังคิดบท
แกเบื่อจังเลยอะ
เบื่ออะไรของแก
ไม่รู้ว่าเบื่ออะไรหาอะไรเล่นดีกว่า เฮ้ย คนละครึ่งเปิดลงทะเบียน เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เดี๋ยวก่อนก่อน เป็นไรอะแก
เนี่ยก็โครงการคนละครึ่งอะแกเราสามารถใช้จ่ายเงินเพื่อซื้อของอะในราคาแค่ครึ่งเดียวเอง
เฮ้ยจริงดิ อย่างนี้ก็ดีเลยอะแก
เนี่ยเขายังเปิดรับลงทะเบียนอยู่เดี๋ยวพวกเรามาลงทะเบียนดีกว่า
เอาแล้วเลยแก
โอเคโอเค
ฉันสมัครบ้าง
เออเนี่ยฉันกำลังลงทะเบียนแล้ว แก เรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวฉันขอสมัครบ้าง แกส่งลิงก์ไปทางเฟซหน่อยเดี๋ยวจะไปสมัคร
โอเค
เร็ว
โอเคส่งแล้ว
ๆมาแกฉันสมัครเรียบร้อยแล้ว
แกของฉันยืนยันสิทธิ์เลยว่า
เหมือนกันเลยไปใช้เงินกันดีกว่าทุกคน
ไปใช้เงินดีกว่าไป
แม่ครับเอานี่ครับ
เอานี่ครับเอาอันนี้ค่ะ
เอานี่ครับ
อันนี้แกงอะไรอะคะ
เอาแกงนี้ แกงนี้เป็นแกงเป็ดจ้าแกงเป็ดแบบเผ็ดๆร้อนๆเลยอันนี้เป็นน้ำพริกมะขามจ้า
อันนี้ อุ้ยเอาเลย
เจทำเองนะเจบอกเลย
ถุงเท่าไหร่เลยจ๊ะ
ขออันนี้หนึ่งถุงครับ อันนี้
นี่แกฉันอะมีร้านเด็ดอยู่ร้านหนึ่งเว้ยเขาบอกว่าร้านเนี้ยอร่อยมาก
จริงเหรอแก
เดี๋ยวฉันพาไปมา
ไปเลยแก
นั่นไง
อุ้ย
นี่แหละที่เขาบอกว่าร้านเนี้ยเด็ด
คนเยอะมากเลยอ่ะสงสัยต้องอร่อยแน่เลย
เจ๊ค่ะหนูเอาข้าวค่ะ
เอาอันนี้ค่ะ
เอาอัน
โอเค
เอาอันนี้ค่ะ
นี้
เอาหนึ่งถุง
แล้วก็
เอาอันนี้หนึ่ง 30 สนใจ 30 เท่าไหร่คะ
นะ 20 บาทเลยนะ 30 นะ ได้เลย
เฮ้ยแก ดูนั่นดิ
ใส่ขอเป็นน้ำพริกมะขามนะ
ไอ้นี่ เฮ้ยแกร้านนี้อ่ะเขาใช้สิทธิ์คนละครึ่งได้ด้วยแก
แต่คนเยอะอะ
อันนี้50นะ
ก็จริงอะ แต่เรารอได้ไม่ไรแก
รวมกันเลยไหมเจ๊ครับเหมือนเดิมอีกจานครับ
ได้เลยจ้าไปนั่งก่อนเลยเดี๋ยวเจ๊พาไปส่งเอง
ครับ
ร้านฉันนี่ขายดิบขายดีจริงๆเลยจะว่าไปฝีมือฉันก็
เฮ้ย เออ
เอาอะไรจ้าเอาอะไรดีคะแป๊บนึงนะฝนตกอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะอย่าเพิ่งสั่งนะเดี๋ยวเจ๊ขอย้ายร้านเข้าไปข้างในก่อนบ้านเจ๊ตรงเนี้ย location ดีเหมือนกันไปเดี๋ยวเจ๊ย้ายลงก่อนแป๊บนึง ไว้ฝนตกแล้วแป๊บนึงนะเจ๊ย้ายร้านแป๊บนึง โอ้ตายแล้วฝนตกฝนตก
ตกแล้ว
โอ้ยฝนก็มาตกอะไรตอนนี้เนี่ยกำลังขายดิบขายดีอยู่เลย เกือบเสียลูกค้าแหละ
เฮ้ยเดี๋ยวไม่ได้กินแล้วพวกฉัน
สั่งกับข้าวกินกันดีกว่า
ไปสั่งข้าวกินดีกว่า
ขอบใจมากเลยนะที่ช่วยยกเอาอะไรจ้าเนี่ยเอาอะไรกับข้าวเยอะแยะเลยนะวันนี้
เอาอะไรดีอะแก
เลือกได้เลยนะ
เฮ้ยแกดูเมนูดิ ไก่อย่างเดียวแค่40 บาทเองอะถูกกว่าร้านหน้าปากซอยอีก
จริงแก งั้นเอากับข้าวหนึ่งอย่างนะคะ เอาอันนี้ค่ะ
ได้จ้ะ
ของผมก็เอาวันนี้ครับ
โอเคจ้ะเดี๋ยวไปนั่งก่อนได้เลยเดี๋ยวเจ๊ไปเสิร์ฟที่โต๊ะให้เอง
ได้เลยครับ
A few moments later.
เจ๊ครับจ่ายเงินครับ
ครับ จ่ายด้วยคนละครึ่งไหมจ๊ะ
ครับ
โอเคสแกนเลยจ้ะ
โอเคนะครับ นะครับแม่ค้าครับแต่อาหารให้น้อยไปหน่อยครับ
ฮะน้อยอะไรที่เจ๊ก็ให้ปกติมากเลยนะ
นะครับเจ๊
มันไม่น้อย
ไม่จริงๆครับ
ให้น้อยเหรอ
ไม่ได้น้อยเลยนะเนี่ยข้าวเจ๊ก็ให้ไปเยอะไม่น้อยหรอกไม่น้อยไม่น้อยเลยฉันให้เยอะมากเลยนะ
เฮ้ยไม่อยากกินร้านนี้แล้วไม่อยากคุยกับแม่ค้าปาก
โหยเด็กคนนี้ เสียลมจริงๆกำลังขายดิบขายดีเฮ้ยแต่เดี๋ยวนี้มันมีโครงการคนละครึ่งนี่ ฉันก็เอาไปครึ่งครึ่งแล้วกัน ข้าวก็ครึ่งหนึ่งกับก็ครึ่งหนึ่ง แค่นี้แหละพอละ พอ หนึ่ง สอง กินกันให้สนุกนะจ๊ะ มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า นี่จ้ะอันนี้ของน้องผู้ชาย
ขอบคุณครับ
อันนี้ของน้องผู้หญิงนะจ๊ะ
เฮ้ย แค่นี้ กับข้าวได้น้อยมากเลยแก แค่นี้
เออว่ะ
เจ
ทำไมมันน้อยจังวะ
นั่งก่อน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 ใจเย็นๆกินก่อนรอบนี้ ช่างมันเลยแก รีบกินให้เสร็จแล้วก็ออกไปจากร้านนี้เถอะ
เออ
เออน่ะกินไปเถอะ อย่าเล่นกับอาหารกินจะพังหมดแล้วเนี่ย
ดูมันให้อ่ะ
กินดีๆไก่พังแล้วเนี่ยเธอ
ไก่ไม่แค่2 ชิ้นเขาจะกินอิ่มมาฮะ
หูเกือบบอดไปเมื่อกี้
ลมเสียแก
กินไปเถอะ
กิน2 คำก็หมดแล้ว
ใจนะแก
ลมเสียว่ะ
รีบออกไปจากร้านนี้แล้วก็จ่ายตังค์ดีกว่า
ไป อยากอยู่ร้าน
โอ้ยขายดีจริงๆ
จ่ายตังครับ
อ๋อจานละ80จ้ะ
ฮะ จานละ80 บาท
แพงไปไหมอ่ะใช่มีปัญหาหรือเปล่าว่าแต่ จ่ายด้วยแอปคนละครึ่งหรือเปล่า งั้นก็จานละ80 2จาน160นะถ้าจ่ายแอปก็80 บาทสแกนได้เลย โอเคเข้าแล้วเรียบร้อยจ้ะ
ไปบัว นี่แกไม่รู้สึกบ้างหรอว่าพวกเรากำลังโดนเอาเปรียบอะ
แกเราก็รู้สึกกันแหละแต่จะทำอะไรได้
เอางี้ไหมแจ้งความเลย
แจ้งความแล้วว่ามันยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะตอนนี้พวกเรามีกันแค่2 คนไงแกถ้ามีคนอื่นโดนด้วยก็อาจจะรวมตัวกันไปแจ้งความก็ได้ ใจเย็นนะแก
ไม่เย็นเลยอะ
ใจเย็นเถอะ
เห็นไหมร้านเนี้ยไม่น่าเชื่อถือเลยดูจากสายตาแม่ค้านะก็แปลกๆ
ก็เราเห็นสปาเกตตี้มันน่ากินนี่นา
พวกเธอถึงใครอ่ะ
เนี่ยค่ะพวกเราโดนโกงมาจากร้านค้า เฮ้ยแพรไปกินอาหารร้านนี้ดีกว่ามีอาหารตามสั่งด้วย ไปไป
สวัสดีค่ะเจ๊อ๋อสวัสดีจ้าเด็กๆ
อุ้ยกับข้าวน่ากินอ่ะ
มีสปาเกตตี้40 บาทด้วย
อุ้ยเอาปะ
เอาถูก
อาร์มสปาเกตตี้2ค่ะ
เลยเดี๋ยวไปนั่งก่อนนะเดี๋ยวเจ๊ไปส่ง
A few moments later.
ไปเสิร์ฟดีกว่า ได้แล้วจ้าเด็กๆมาแล้วจ้า
หอมมาก
เป็นไงนั่นดิ
หอม
แต่ จาน40 บาทได้แค่นี้หรอ
เออใช่เราก็เพิ่งสังเกต
นั่นดิน้อยจัง
เออไม่เป็นไรนะกินกินไปเถอะ
หมดแล้วอ่ะ
ไม่ค่อยอิ่มเท่าไหร่เลยเธอ
ให้นิดเดียวเองเนาะ ไปจ่ายตังค์กันดีกว่าไป
ไป
สองจานค่ะสปาเกตตี้
ตังค่ะ
2 จานจานละ80 2 จาน160นะจ๊ะ ถ้าจ่ายคนละครึ่งก็160จ่ายแค่80นะ
อ้าวสปาเกตตี้จานละ40ไม่ใช่เหรอคะเนี่ยค่ะตามป้าย
ใช่ค่ะนี่มันโกงกันนี่
ไม่ได้โกงป้ายเก่าเจ๊คือราคาแล้วดีลืมเอาออกอ่ะจ่ายก็รีบจ่ายเร็วๆอ่ะ
จ่ายอยู่
โอเคเข้าแล้วจ้ะขอบใจนะจ๊ะเด็กๆ
ค่ะ เรื่องมันก็แบบนี้แหละค่ะ
เห็นไหมบัวฉันบอกแล้วมีคนโดนเหมือนพวกเราแล้วไปแจ้งความดีกว่า
โอเคไป
รีบมาเร็ว
เอ้าแล้วกันทำไมเนี่ย
ผมจะไปจัดการไอ้เจ๊ไฟนั่นมันโกงผม
เฮ้ยพวกเรานี่หว่าเฮ้ยตั้นแล้วโดนเขาโกงยังไงอ่ะ
อ๋อคือเรื่องเป็นแบบนี้ครับ แดงแก้วหนึ่งครับ
ได้จ้ะหนึ่งแก้วจ้ะ
ใช้สีคนละครึ่งนะครับ
เอ้าใช่คนละครึ่งเหรอเอามานี่ก่อนเลย โอเคอ่ะครึ่งแล้วเอาไปเลย
เอ้า ทำไมทำแบบนี้อะครับ
ก็จ่ายให้ครึ่งหนึ่งก็เอาไปครึ่งหนึ่งสิ
อย่างนี้ก็ได้เหรอ ไม่เอาแล้ว เรื่องมันก็เป็นแบบนี้แหละครับพี่บัว
เฮ้ยไม่เป็นพวกเราเลย
จริงเหรอครับพี่บัว
ใช่และเนี่ยเรากำลังรวมตัวไปแจ้งความด้วย
ถ้างั้นอ่ะผมไปด้วยคน
หนูเหมือนกันค่ะ
ไปงั้นเราก็ไปกันเลย
ไป
ไป
เฮ้ย
นี่คือหมายสาร ข้อหาหลอกลวงผู้บริโภค
นี่ตำรวจมาแล้วแก
พวกเลยไม่ได้แจ้งเลยแก แสดงว่ามีคนอื่นมาแจ้งแทนพวกเราแน่เลย
เออจริง
มีคนอื่นต้องโดนเยอะแน่
ผมขอคุมตัวคุณไปโรงพักแล้วกัน
อะไรผิดเลยนะคะ
ครับมาเลยมาเลย
อยู่ในนี้ค่ะอย่านะคะฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลย
จับเลยจับเลย
จริงๆเฮ้ยฉันยังไม่ได้ทำผิดอะไรเลยนะคะนี่มันไม่ยุติธรรมสำหรับฉันเลยนะคะหยุดนะคะฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ไปเลยครับไป
หยุดเดี๋ยวนี้นะคะไป
ไป
จับไป
พวกแกทำไมไม่ทำอะไรเนี่ย
เลย
เลย ค่ะจับเลย ไปพวกแกที่ไม่ได้มาแจ้งความฉันนะฮะ ตำรวจจะปล่อยฉัน
ไป
เดี๋ยวนี้
ไปโรงพักกับผมไปโรงพักกัน
ไปเลย
ในที่สุดคนโกงก็โดนจับแล้วเพื่อนๆคะการโกงเป็นสิ่งไม่ดีนะคะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้บัวด้วยกดติดตามช่องทางทุกทางนี้ Facebook ทางนี้ IG ต่อทางนี้แล้วก็บัวมีกลุ่มลับด้วยค่ะเข้ากลุ่มลับกันด้วยนะคะเดี๋ยวบัวจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างใต้คลิปนี้นะคะแล้วก็บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย